วิชาไพ่ยิปซีหรือโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันไม่มีวิธีแก้ วิธีแก้มีแค่สองอย่างครับคุณวู้ดดี้อย่างแรกคือทำบุญ อย่างที่สองคือทำใจ สถิติที่ผมเก็บมาเนี่ยแม่นยำมากๆนะเรารู้เลยว่าจะเกิดเรื่องเมื่อไหร่อย่างถ้าเกิดย้อนกลับไปช่วงที่ผมมีปัญหาหนักก็เป็นไปตามหลักโหราศาสตร์ไทยจริงๆ
อะไรในโหราศาสตร์ไทยที่คนอาจจะมองว่ามันงมงาย
ผมรู้สึกว่าวิธีแก้ฮวงจุ้ยธาตุแท้เลยนะครับมันไม่ได้มีเรื่องลี้ลับไม่ได้มีของมงคลอะไรเลยด้วยซ้ำทุกอย่างเป็นทราย
ฉายาคุณคือซินแสที่ไม่งมงาย
ฮวงจุ้ยไม่ใช่วิชาที่คุณต้องเชื่อนะครับเป็นวิชาที่คุณแค่ลองทำตามก็รู้แล้วว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผล
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ ฉายาคุณคือซินแสที่ไม่งมงาย
ครับผม
ผมผมฟังแล้วผมรู้สึกทำให้ผมตั้งใจคิดเหมือนกันนะว่าเออและที่ผ่านมาความงมงายกับศาสตร์เนี่ยให้อาจารย์เซินเป็นคนพูดดีกว่าคนไทยเขาโยงความงมงายกับฮวงจุ้ยยังไงเขาเข้าใจว่าอะไร
ครับ มุมมองส่วนตัวผมอะผมมองว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นพลังงานแบบหนึ่ง
ครับ
มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเรื่องของทิศทางที่มันมีพลังงาน
ครับ
ใช่ไหมครับคุณวดีรู้ว่าทิศเหนือกับทิศใต้เนี่ยพลังงานต้องต่างกันแน่นอน
ครับ
ถ้าไม่ต่างเนี่ยเข็มทิศมันก็คงไม่รู้ใช่ไหมว่าต้องหมุนไปทางนั้น
อืม ถูกต้อง
เช่นเดียวกันครับพลังงานทิศตะวันออกทิศตะวันตกทุกทิศเนี่ยพลังงานมันไม่เหมือนกัน
อืม
เช้ามาดอกไม้ต้องผลิบาน
ครับ
ตกเย็นดอกไม้ต้องหุบคือมันเป็นพลังงานที่แตกต่างกัน
ครับ เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอะครับถ้าเรามาศึกษาศาสตร์ฮวงจุ้ยจริงๆจะรู้เลยว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องงมงายเลยมันคือการเอาตัวรอดของคนในยุคนั้นถ้าเราไม่เข้าใจว่าฤดูกาลนี้คุณต้องหว่านฤดูกาลนี้คุณต้องเก็บฤดูกาลนี้คุณต้องตุนอาหารเข้าหน้าหนาวคุณตายเรียบ
อืม
ดังนั้นจริงๆแล้วซินแสเนี่ยหล่อแกไอเข็มทิศจีนที่เราเห็นกันมันคือการบอกปฏิทินบอกฤดูกาล
ครับ อืม
บอกว่าดาวแต่ละดวงอยู่ที่ไหนจริงๆแล้วมันคือการใช้ชีวิตของคนในยุคในอดีต
อืม
ซึ่งบางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากเนาะที่เราจะมาอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นที่เขาไม่เข้าใจกัน
แต่พออาจารย์เซินพูดเรื่องทิศทางเนี่ยมาแล้วผมเคลียร์มากเลยนะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมได้ยินประโยคนี้มานานมากแล้วเนี่ยผมจะเข้าใจทันทีเลยเพราะว่าเหนือใต้พลังงานก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ก่อนที่จะมาเป็นซินแสเนี่ยอาจารย์อาจารย์เซินอยู่ในวงการวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์อย่างที่บอกกันนะครับทำงานกับสำนักข่าวชื่อดังระดับโลกใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับเป็นยังไงครับการทำงานตรงนั้น
ดีนะครับผมอยู่บริษัทนี้ก็คือเป็นสาขาที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ผมก็ดูแลส่วน coding เป็นโปรแกรมเมอร์
ครับ
ดีมากชีวิตดี
ยี่สิบปีที่เรียนมาแล้วมาใช้กับอาชีพนี้
ครับผม
แต่ทำไมถึงตัดสินใจเลิกครับ
ต้องบอกเงี้ยว่าเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับแล้วตอนนั้นผมก็ไปเรียนป.โทด้วย เอ็ม บี เอ จุฬานะครับก็เสาร์อาทิตย์ทุกวันผมจะนั่งหน้าคอมแล้วก็นั่งท่าเนี่ยจับเมาส์ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่ สิบโมงยันสี่ทุ่มทุกวัน สุดท้ายผลที่เกิดก็คือผมก็ป่วยนะครับ คือมีอยู่ครั้งหนึ่งวันหนึ่งครับ ขณะที่เรียนอยู่เลย ที่ ที่จุฬาเนี่ย ผมเอามือไปนวดตัวเองท่านี้
ครับ
ผมไปนวดท่านี้นวดเสร็จแล้วมันลั่นข้างในคอครับ ดังกึบ หลังจากที่มันลั่นเนี่ยครับ สิ่งที่เกิดก็คือผมเวียนหัว อ้วก มือไม้สั่นมองจอ มองอะไรไม่ได้เลยสั่น ผมก็เลยต้องไปหาหมอ ซึ่งไปหาหมอแผนปัจจุบันกี่ที่กี่ที่เนี่ย เขาก็ตรวจตามอาการ เขาเห็นผมเวียนหัวก็ตรวจน้ำในหู ตรวจสมอง ตรวจกระเพาะ เห็นอ้วก มีการอ้วกใช่ไหม ตรวจนู่นตรวจนี่ ไม่เจอสาเหตุ ผมรักษาหมดเป็นครึ่งล้านนะครับ เป็นปี ไม่เจอสาเหตุ
แค่จุดเริ่มต้นจากการ
นวดที่คอ ซึ่งสุดท้ายผมมาเจอนะ หลังจากนั้นเป็นปีเลยครับ มาเจอว่ามันเกิดจากเข้าใจว่าเป็นกล้ามเนื้อมันหดเกร็งกระทันหัน
อือฮึ
แล้วมันไปรัดไม่ให้เส้นเลือด เลือดมันเลี้ยงขึ้นสมองได้ดีนัก
ครับ
อาการมันจะคล้ายๆกับคนเมารถ
ครับ
ที่อยู่บนบก ผมเนี่ยตอนนั้นเมาหนักๆถึงขนาดที่แม้กระทั่งมือถือสั่นในกระเป๋าสตางค์ครับ อ้วกเลย
แล้วทำไมการทำท่านี้มัน มันเอฟเฟกต์
ใช่ครับ ก็คือผมเข้าใจว่าการนวดท่านี้มันเป็นท่าที่ผิด อืม ก็คือมันคงจะไปโดนกล้ามเนื้อบาง
อา
บางจุดที่มันอยู่ที่คอ ทุกวันนี้ก็ยังไม่หายขาดนะฮะ
อา
ทุกวันนี้กลายเป็นว่าผมต้องทำกายภาพเป็นระยะระยะเหมือนกัน
อา
อืม
แล้วพอเจอเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตต่อครับ
ผมทำงานคอมไม่ได้ฮะ
ครับ
คือผมเรียนมา ยี่สิบ ปีเพื่อมาเป็นโปรแกรมเมอร์ เนาะ แล้วก็ผมมองจอคอมไม่ได้ครับมันมันเวียนหัว
ครับ
มันจะอ้วก จับเมาส์ไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าผมก็ต้องลาออกจากงาน ชีวิตช่วงนั้นคือย่ำแย่มาก ตกงาน ภรรยาก็เลิกกันนะ ด้วยปัญหาที่เราเจอนี่แหละ
ครับ
นะครับ ผมก็เงินเก็บมีเท่าไหร่ก็ต้องคืน เคลียร์กัน เพราะเรากู้ร่วมกัน
ครับ
ต้องรีไฟแนนซ์ ผมเหมือนรีเซ็ตชีวิตจากที่มีทุกอย่าง เป็นไม่มีสักอย่าง
ครับ
แล้วก็เลยเหมือนกับว่ารักษากี่หมอก็ไม่หาย จนสุดท้ายพอรักษานานๆเข้าหมอเขาก็บอกว่าผมเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
นะครับผมเคยไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนาะ เขาก็เช็คว่าผมเป็นโรคซึมเศร้า เขาก็บอกว่าคุณเคยคิดฆ่าตัวตายไหม ซึ่งผมก็ตอบว่าผมเคยคิด
ครับ
ก็เพราะผมป่วย ผมเลยคิด
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งผมตื่นเช้าขึ้นมา แล้วก็ไม่มีงานทำ ไม่มีอะไรทำ ผมก็ถามกับตัวเองว่าผมตื่นมาทำไม
อืม
ทำไมไม่ตายตายไปซะ
อืม พอถึงสภาวะนั้นมันไปต่อยากมากนะ
ยากครับ ตอนนั้นมันก็คิดจะฆ่าตัวตาย เอาตรงๆเลยครับ มันคิดทุกวัน แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันมีอยู่เสียงเสียงหนึ่งนะ มันเข้ามานะครับ มันเป็นเสียงของจิตผมเองแหละ เขาบอกกับผมประมาณว่า ลองให้สุดอีกสักครั้งไหม แล้วถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ มึงค่อยไปตาย
อืม
แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าในเมื่อผมเรียนวิชาต่างๆมาเนาะ เรียนคอม เรียนอะไรมา แล้วก็ไม่สามารถทำงานคอมได้ ทำไมเราไม่ลองหาวิชาอื่น หรือว่าอาชีพอื่นๆที่เราทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เมาส์
ครับ
ไม่ต้องมองจอคอม ไม่ต้องมัน ไม่ต้องจับมัน
ครับ
นั่นคือจุดแรกครับที่ทำให้ผมไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์
อืม
ตอนนั้นผมก็ตัดสินใจบินขึ้นเชียงใหม่
ครับ
นะครับ ไปตามหาครู ไปตามหาอาจารย์ที่ผมเคยรู้จัก แต่ว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสไปพบท่านสักที เพราะว่าเราก็ทำงานประจำใช่ไหม นั่นแหละครับ นั่นคือจุดพลิกที่ผมได้ เข้าสู่วงการนี้
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะสามสิบต้นครับน่า
เออแล้วเห็นโอกาสอะไรบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นผมไม่ได้เห็นโอกาสอะไรมากครับผมบอกตรงๆเลยคุณวู้ดดี้ผมแค่เห็นว่าผมเอาตัวรอดได้
อืม
ตอนแรกเนี่ยผมเรียนผมก็ไปนั่งพยากรณ์เราก็สามารถหาเงินได้วันละสามร้อย หกร้อยผมเอาตัวรอดได้แล้ว
จากการทำอะไรครับ
จากการเปิดไพ่ยิปซีก่อนเริ่มแรกเลย
อ๋อไพ่ยิปซีอ่า
แล้วหลังจากนั้นพอเราเริ่มทำเงินได้ผมก็ศึกษาเพิ่มเติมไปทางโหราศาสตร์ไทยไปตามสิ่งต่างๆจนกระทั่งเริ่มมั่นใจก็มาเปิดสอนนะครับช่วงที่เปิดสอนก็
สอนสอนไพ่ไพ่ยิปซี
ไพ่ยิปซีก่อนเลยอันดับแรกเลยสอนเสร็จ
ตกลงเราเรียกว่ายิปซีหรือทาโร่
เราอยู่ ความหมายเดียวกันนะจริงๆไพ่ทาโร่เนี่ยเขาเป็นชื่อสากล
ครับ ครับ
ยิปซีเนี่ยมีแค่คนไทยเรียก
โอเค
พอเราเริ่มเชี่ยวชาญเราก็เปิดสอนพอเราสอนไปเราอยู่วงการนี้สักระยะหนึ่งเจอปัญหาหนึ่งครับ
คือ
วิชาไพ่ยิปซีหรือโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันไม่มีวิธีแก้วิธีแก้มีแค่สองอย่างครับคุณวู้ดดี้อย่างแรกคือทำบุญ
อืม
อย่างที่สองคือทำใจ อย่างโดยโหราศาสตร์ไทยยอมรับเลยว่าแม่นยำมากนะครับแม่นจริงๆมันรู้กระทั่งวันที่ที่จะเกิดเรื่อง
เดี๋ยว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 โหราศาสตร์จากไพ่ทาโร่มันเป็นโหราศาสตร์ไทยยังไงเนี่ยเมื่อไพ่ทาโร่มันสากล
มันมันเป็นสองวิชาครับผมใช้ทั้งสองวิชาประกอบกัน
คุณเอาโหราศาสตร์ไทยกับทาโร่มาประกอบกัน
ใช่ก็
และและอาจารย์เธอกำลังจะบอกว่าโหราศาสตร์ไทยแม่นมาก
แม่นจากสถิติที่ผมเก็บมาเนี่ยแม่นยำมากๆนะเรารู้เลยว่าจะเกิดเรื่องเมื่อไหร่อย่างถ้าเกิดย้อนกลับไปช่วงที่ผมมีปัญหาหนักก็เป็นไปตามหลักโหราศาสตร์ไทยจริงๆดาวเคราะห์ดาวคาดเข้าตัวเข้าลัคนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นลักษณะนั้น
อืม โหราศาสตร์ไทยเป็นวิทยาศาสตร์ไหมครับ
เป็นวิทยาศาสตร์แน่นอนครับเพราะว่าเราต้องศึกษาดาวจริงๆบิดาแห่งโหราศาสตร์ไทยเราก็คือรัชกาลที่สี่
ครับ
ท่านที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้ที่สุดคนหนึ่งของของของประเทศไทยเลยแล้วก็มันคือการจะเรียนโหราศาสตร์ไทยได้ก็ต้องเข้าใจเรื่องการเคลื่อนไหวของดาว
อืมอะไรในโหราศาสตร์ไทยที่คนอาจจะมองว่ามันงมงาย
ผมรู้สึกว่าวิธีแก้
อืม
คือจริงๆตัวโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันเป็นดาวมันเป็นพลังงานเนาะมันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดมันเป็นดาวต้องเคลื่อนดาวหยุดไม่ได้แต่เวลาการแก้ไขอย่างที่ผมบอกมันไม่มี
ครับ ครับ
มันมีแค่ทำบุญกับทำใจ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันส่งผลไหมครับการทำบุญ
ส่งผลนะแต่ก็อ้อมมากคือคุณวู้ดดี้เวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยสมมติผมบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยเราจะต้องมีเรื่องเสียตังค์ก้อนโตเลยหรือคนรักคุณจะทิ้งไปผมมีคำถามอย่างเงี้ยมีวิธีแก้ไหมครับหมอสมมติผมบอกแค่ว่าอ่ะงั้นคุณไปทำบุญวัดนี้
อืม
ไปปล่อยปลาเก้าตัวสามวัดอย่างเงี้ยคำถามคือมันก็ได้ผลทางใจให้เรารู้สึกว่ามันจะไม่เกิด
ครับ
มันคือการแก้ทางใจแก้แบบอ้อมไปไม่ได้แก้ที่ตัวปัญหาจริงๆ
อืม ครับ
ถ้ามันจะเกิดนะครับนี่คือลักษณะของ
และแก้ที่ตัวปัญหาต้องทำยังไง
มันไม่มีในวิชานี้นะครับ
ครับ
ผมเลยไปศึกษาต่อจนกระทั่งเจอวิชาจีน
อืม
ซึ่งวิชาจีนมันแตกต่างไปคนละโลกเลยครับ
ครับ
คือวิชาจีนเป็นปรัชญาวิชาจีนเป็นเรื่องของธาตุเรื่องของพลังงาน
วิชาจีนอันนี้ที่พูดถึงไม่ใช่ฮวงจุ้ย
เป็นฮวงจุ้ยครับ
เป็นฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยเป็นหนึ่งในห้าของปรัชญาจีน
ครับ
ปรัชญาจีนจะมีห้า ห้าอย่างด้วย
ครับ
นะครับซึ่งมันก็คือจะ cover ทั้งหมดตั้งแต่ความเป็นอยู่ของมนุษย์
ครับ
นิสัยดวงฮวงจุ้ยฤกษ์ยามการทำสุสานการทำสุสานคนเป็นต่างๆนานา
ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าอะไรครับ
เราจะเรียกว่าเป็นเป็นวิชาโง่เฮง
อ่าอ่า
นะคนไทยเข้าใจโง่เฮงผิดนะ
โอเค ดีมากผมนี่เป็นบทสนทนาที่มันเปิดโลกกระทัดของผมมากเลย เพราะว่าเราใช้คำศัพท์เหล่านี้มาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเราไม่เคยวางว่ามันมี subset หรืออะไรยังไง ทั้งหมดคือโหงวเฮ้งแต่โหงวเฮ้งที่เราเข้าใจมาตลอดคือแค่หน้า
ใช่ครับ หน้าตาถูกต้องแต่คำว่าโง่แปลว่าห้าเฮงแปลว่าสิ่งสำคัญทั้งห้าประการ
เออ
ซึ่งก็อาจจะหมายถึงธาตุทั้งห้าด้วย
ครับ
นะซึ่งในหน้าของเราก็ประกอบด้วยธาตุทั้งห้าฮวงจุ้ยก็ประกอบด้วยธาตุทั้งห้าทิศก็ประกอบด้วยธาตุทั้งห้าพลังงานฤดูกาลประกอบด้วยธาตุทั้งห้านั่นเอง
อืม ครับ แต่กลับไปที่โหงวเฮ้งของหน้าที่คนจีนเชื่อเนี่ย มันทำให้คนบางคนที่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้มองว่า no มันเกี่ยวกับความสามารถของยูหน้าของยูอ่ะมันจะไปเกี่ยวอะไรกับผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นในองค์กรได้
เกี่ยวมากๆเลยนะครับ คือจริงๆแล้วความคิดของเราอะสิ่งแรกเลยอะมันจะออกที่ตาก่อนเลยครับ และดวงตาเป็นสิ่งแรกที่โกหกกันไม่ได้
ครับ
คือแม้กระทั่งศาสตร์เนี้ยเป็นศาสตร์ที่ทางด้านยุโรปเขาศึกษากันจริงจังนะครับ เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับพฤติกรรมทั้งหมดจนถึงใบหน้านะครับ มีชื่อเรียกว่าเป็น physiology เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์ เป็นโง่เฮงประเภทหนึ่ง
อืม
การจับโกหกก็จะใช้โง่เฮงในการจับเช่นกัน
ครับ
นะครับ มันจะมีพฤติกรรมนิสัยหรือแม้กระทั่ง การกระทำบางอย่างที่ทำให้เรารู้ว่าคุณแปลกไปเปลี่ยนไป
บางทีเราเห็นหรือเราได้ยินว่าองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้เรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ผมตั้งคำถามตลอดเวลาเลยว่ามันมันไม่ได้ดูความสามารถหรอกเหรอใช่ไหมมันดูแค่ภายนอกเท่านั้นเองเหรอแต่ผมคิดว่าสุดท้ายเขาคงมีการใช้ประกอบกันแหละผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่ ถูกครับ คือในทางจีนนะครับ พลังงานบนจักรวาลนี้ไม่ได้มีแค่พลังงานคนนะครับ มีสามพลังงานด้วยกัน อันแรกเลยคือพลังงานฟ้านะครับ อันที่สองคือพลังงานคน อันที่สามคือพลังงานดิน ปัจจุบันนี้เราจะถูกสอนให้เชื่อในสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเข้าใจมันได้ง่ายนะครับ ก็เราเลยสนใจแต่พลังงานคน เรารู้แหละว่าเราขยัน เราศึกษาเพิ่ม เราเรียน เราต้องเก่งขึ้น เราต้องรวยขึ้น แต่จริงๆมีพลังงานฟ้ากับพลังงานดินอีกที่ส่งเสริมเรานะ โดยที่เราไม่รู้ตัว ฮวงจุ้ยนะครับ ส่งผลเรื่องของสุขภาพและก็เรื่องของจิตวิทยาเป็นหลักเลยด้วยซ้ำนะครับ ในบ้านที่บางบ้านเนี่ยเขาจะไม่เขาจะซีเรียสมากเลยว่าห้ามใช้ของแตกร้าว ห้ามเอารูปไม่เป็นมงคลมาใส่ในบ้าน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีผลต่อจิตโดยตรง
อืม
ประตูเข้าบ้านก็เหมือนกันนะคุณวูดดี้ เราอยากได้อะไรเขาให้เราติดสิ่งนั้นที่เป็นตัวแทนของสิ่งนั้นไว้ที่หน้าบ้าน เพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยธาตุแท้เลยนะครับ มันไม่ได้มีเรื่องลี้ลับ ไม่ได้มีของมงคลอะไรเลยด้วยซ้ำ ทุกอย่างเป็นทราย ทุกอย่างเป็น symbolic เป็นสิ่งที่บอกให้เรารู้ว่าคุณอยากได้อะไร
อืม
คุณแค่เติมสิ่งนั้นเข้าไป ดังนั้นเนี่ยฮวงจุ้ยไม่ใช่วิชาที่คุณต้องเชื่อนะครับ
ครับ
เป็นวิชาที่คุณแค่ลองทำตามก็รู้แล้วว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผล
อืม ตอนนี้มันพัฒนาไปไกลมากเลย เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอาจารย์มีแอปด้วย
ใช่ครับ คืออย่างที่บอกครับ คือผมผ่านชีวิตที่แย่ๆมาเยอะ แล้วพอมาเจอวิชาจีนนะ มันพลิกชีวิตผม เรียกว่าผมโตแบบ exponential เลย
ครับ
ผมก้าวกระโดดภายใน สองสาม ปีเลย หลังจากที่เรา ได้ลองใช้วิชานี้ครับผมก็เลยเอาวิชานี้ไปใช้กับคนอื่นในในหลายๆทางนะครับแล้วมันได้ผลมากๆจนกระทั่งปีที่ผ่านมาครับผมรู้สึกว่าถ้าผมยังอยู่อย่างเงี้ยผมช่วยคนได้ช้ามาก
อืม
ผมอยากรู้ว่าผมจะทำยังผมตั้งใจเลยว่าผมจะช่วยคนให้ได้เป็นล้านคน
ครับ
นะครับแล้วแล้วก็มาเจอวิธีหนึ่งก็คือการที่ผมทำเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมา
ครับ แล้วในแอปพลิเคชันนี้ทำอะไรบ้างครับ
แอปพลิเคชันนี้ครับผมจะใช้วันเดือนปีเกิดของคนที่มาลงทะเบียนแล้วก็เราเอาวันเดือนปีเกิดไปคำนวณนี่แหละว่าธาตุเริ่มต้นคุณคืออะไร
อืม
แล้วธาตุที่คุณขาดคืออะไรเราจะทำแอปนี้จะเป็นตัวคำนวณให้ว่าคุณควรจะต้องจัดการกับชีวิตยังไงในแต่ละวัน
แล้วมันจะเป็นแอปที่เข้าไปต่อเนื่องยังไง หรือเมื่อเข้าไปลงทะเบียนครั้งหนึ่งได้ผลลัพธ์แล้ว แล้วมันต้องเคลื่อนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับทุกวันเนี่ยพลังงานจะเปลี่ยนไป
ครับ
นะในแอปผมมันจะคำนวณให้ครับว่าวันนี้พลังงานวันมันดีกับคุณมากน้อยแค่ไหนเป็นตัวเลขออกมา
อืม งั้นแปลว่าเราดูล่วงหน้าได้ไหม
ได้ในแอปผมจะมีการทำล่วงหน้าให้ไปไปเป็นเดือนเลย
ครับ
เพื่อให้เราวางแผนชีวิตได้ว่าเมื่อไหร่คุณควรจะใช้วันไหนทำอะไรแอปผมจะเป็นแอปที่เล่นผ่านช่องทาง ไลน์
อ่า แอปถ้าใครที่สนใจก็คือแอปนี้เล่นผ่าน ไลน์
ใช่ครับผม
ทำยังไงบ้างต้องแอดยังไงครับ
ก็คือเราจะเข้าไปที่ ไลน์ แอส ไอเอ
ครับ
เจ ขีดล่าง แซด อี อาร์ เอ็น ครับ
เอ เจ ก็คืออาจารย์
อาจารย์แล้วก็
ขีดล่างแล้วก็ แซด อี อาร์ เอ็น ก็เซิน
ก็คือเซินใช่อาจารย์เซิน
เออพอกดปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น
ก็มันก็จะเป็น ไลน์ Official ธรรมดานี่แหละครับ
ครับ
มันก็จะมีเมนูนะครับคุณก็เข้าเมนูที่ชื่อว่าแอปอาจารย์เซินได้เลย
อืม ครับ
พอไปคลิกที่เมนูนั้นนะครับถ้าเข้าครั้งแรกเขาก็จะให้เรากรอกวันเดือนปีเกิด
ครับ
กรอกชื่อกรอกเบอร์โทรอะไรพวกนี้ครับซึ่งผมก็จะเอาข้อมูลพวกนี้ไปคำนวณเพื่อหาธาตุประจำตัวของเรา
ครับ
ทำครั้งแรกครั้งเดียวครับหลังจากนั้นก็คือมันก็จะพอเรากดเข้าที่แอปเมนูนี้มันก็จะคำนวณให้เลยครับว่าวันนี้ของคุณได้กี่คะแนน
ครับ เออ
นะครับแล้วถ้าเกิดคะแนนไม่ดีมันจะมีคำแนะนำให้ด้วย
ครับ
อย่างลูกศิษย์ผมจะใช้อย่างนี้ว่าเวลาเจอปัญหาเนี่ยเขาก็จะเปิดแอปแล้วอ่านที่คำแนะนำว่าให้ทำยังไง
อืม
เช่นห้ามตัดสินใจวันนี้ให้ไปตัดสินใจวันอื่น
อืม อืม
เป็นต้นนะ
มันต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
มันมีส่วนที่ใช้ฟรีได้เลยครับยกตัวอย่างเช่นว่าคะแนนวันรู้ทันที
ครับ
นะครับคำแนะนำรู้ทันทีสีสีนี่มีผลมากนะครับสีเสื้อผ้านะเราก็สามารถใช้ได้ฟรีเลยส่วนนี้แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือจะมีรายปีด้วยการซื้อรายปีเนี่ยจะได้ข้อมูลที่ลึกลงไปอีกเช่นแต่ละวันเนี่ยอันล่วงหน้าคะแนนเท่าไหร่
ครับ อา
แต่งหน้ายังไงกระเป๋าแบรนด์เนมแบบไหนที่เสริมเป็นต้น
อืม น่าสนใจมาก อาจารย์เซินครับปีใหม่เนี่ยครับ ปีใหม่เนี่ย ในแง่ของพลังงาน ในแง่ของไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ที่เรียนมา หรือว่าในแง่ของพลังฮวงจุ้ย
ครับ
ทั้งหมดต่างๆนานาเนี่ย พอจะสามารถบอกได้ไหมครับว่า เออ มันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง หรือน่าเป็นห่วงบ้าง หรือต้องเฝ้าติดตามบ้างในช่วงเนี่ย
ปีหน้า
ปีใหม่เนี่ย
มีครับ ปีหน้าเป็นปีมะโรงธาตุดินมาพร้อมไม้หยาง
ครับ ปีหน้าปีมะโรงเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นปีมังกรเนาะ ในทาง สิบสอง ราศีเนี่ย นักษัตรมังกรถือเป็นนักษัตรที่พิเศษที่สุด ถ้าคุณวูดดี้จะสังเกตมะโรงเนี่ยจะเป็นนักษัตรเดียวที่เป็นสัตว์ในตำนาน ส่วนที่เหลือเป็นของจริงมีจริงหมดนะครับ ดังนั้นปีหน้าจะเป็นปีที่มีเรื่องใหญ่พิเศษเยอะ อย่างที่ผมกังวลเรื่องแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับภัยธรรมชาติเนี่ย สภาวะอากาศจะแปรปรวนสุดๆเลยครับ
ครับ
สอง แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดมีแน่ๆครับ
ครับ
ถ้ำถล่มอาจจะมีด้วย ถ้าเราพูดถึงใกล้ตัวกันนั้นหน่อยนะครับ ก็คืออาจจะมีคนสำคัญของประเทศหรือของโลกเราจากไป
ครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึงในแง่ดีๆบ้างแล้วกันนะครับ เศรษฐกิจเอาของไทยเราเนี่ยมีแนวโน้มจะเติบโตมากๆ โดยเฉพาะการได้รับการร่วมมือช่วยเหลือจากต่างประเทศ
ครับ
ถ้าพูดถึงประเภทธุรกิจผมจะบอกว่าสายพลังงาน สายเทคโนโลยีนะครับ สายสุขภาพมาดีมาก
ครับ ผมกลับไปที่เรื่องสีเสื้อลูกน้องผมนี่อินมากเรื่องนี้แต่ผมยังไม่เคยอินเลยอาจารย์พูดอะไรให้ผมฟังหน่อยสิว่าไอ้สีเสื้อรายวันเนี่ยมันมีอะไรเป็นพิสูจน์ว่ามัน work
สียังไงก็มีผลกับมนุษย์นะครับ อันนี้เราต้องยอมรับ เวลาคุณวูดดี้เห็นป้ายแดงๆเราก็จะระวัง เวลาเห็นป้ายฟ้าๆเราก็จะรู้สึกสบายๆ ชิลๆ เพราะฉะนั้นสีมีผล แต่คำถามคือสีอะไรที่มีผลกับเรามากกว่า อย่างบทพิสูจน์ที่ผมชอบทำคือในแฟนเพจผมอะ ผมจะชอบท้าพิสูจน์ ยี่สิบเอ็ด วันฉันจะดวงดี
ครับ
อันนี้ผมจะให้คน สามสี่ พันคนเนี่ยมาพิสูจน์ด้วยกันเลยว่าทุกวันเนี่ยให้คุณใส่สีเสื้อตามแอปของผม
อืม
ยี่สิบเอ็ด วันครับ คนแบบบอกว่าโอ้โหแบบดวงดีกันเป็นแถวๆมีแต่ของดีเข้ามาเต็มไปหมดเลย อันนี้ผมก็ไม่ได้เชื่อนะ ผมไม่ได้เชื่อ แต่ผมพิสูจน์ด้วยเพจของผม แล้วก็มีแต่คนแบบได้ผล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 แบบทั้งนั้นเลยครับ ดังนั้นผมเลยบอกว่าฮวงจุ้ยไม่ต้องเชื่อ ผมบอกเลยไม่ต้องเชื่อ คุณวูดดี้แค่ลองทำ